นะครับเดี๋ยวพาเข้าโกดังดีกว่าครับโกดังจัดใหม่ยังไม่เสร็จนะครับ รับหน่อย นี่นะครับอ๋อ โกดังนะครับจัดใหม่ทำชั้นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ของจะ เดี๋ยวจะเซลให้นะครับของเยอะเบาะเยอะมากนะครับมีเบาะดีเดิมโหดูทันไหม เยอะมากนะครับพาเดินดูครับป้าย แคทรถเสียงนะครับอะไรบ้างอะ ดูดิเฮนโรบอทนะครับ เบาะอะไรโซนิกอากิล่าเทน่านะครับโอ้โห เยอะมากเลยให้ดูนะครับ นี่ ตุ๊กตาอินสแลนนะครับป้ายเป้ยทำใหม่หมดนะครับสวยกิฟตอนนี้ เรียบร้อยมากนะครับ ของเยอะมากนะครับก็มีของที่ยังเข้าไม่เสร็จฝั่งนู้นยังไม่เสร็จนะครับฝั่งนู้นยังไม่เสร็จเพราะชั้นยัง คาตู้เชื่อมนะครับส่วนแฟริ่งนะครับ พวกแฟริ่งชุดสีนะครับชุดสีจะเป็นอันนี้จะเป็นพวกชุดสีนะครับ ชุดสีเวฟ125เวฟ110นะครับเดี๋ยวจะเข้าเหมือนกันนะครับ ฝากติดตามเข้ากลุ่มใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับ ก็กดตามลิงก์ที่ผมแจ้งในใต้คลิปนะครับ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับนี่ฝั่งนู้นก็แน่นมากนะครับ อันนี้จะเป็นพวกชุดสีของ MX นะครับจะเยอะ นี่นะครับของเยอะมากนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มก็ กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ